เอามาดูกรณีเด็กชายอายุ สิบห้า เอาค้อนเนี่ยไปทุบเด็กอายุ สิบสอง จนเสียชีวิตนะคะ เอาล่าสุดค่ะทีมข่าวของเรานะคะ ไปได้ภาพกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุค่ะ ซึ่งจากภาพเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์หลังเกิดเหตุสลดแล้ว ก็จะเห็นนะคะว่า เด็กชายอายุ สิบห้า เนี่ยพยายามจะหนีนะคะ คือกำลังถอยรถมอเตอร์ไซค์ต้องการจะหนี แต่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วยอีกสองคนอยู่ในจุดเกิดเหตุปรากฏว่าหลบซ่อนอยู่บริเวณข้างเคียง แล้วก็วิ่งร้องขอความช่วยเหลือทันที คือจะให้ดูว่าปฏิกิริยาเนี่ยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมันมันต่างกันเลย
ครับ
ครับ
เ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ครอบครัวของน้องอายุ สิบสอง ปีนะคะ เดินทางมาที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี เพื่อรับศพของน้องไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาที่วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาคร ญาติยืนยันเลยนะคะว่าไม่ให้อภัยกับการกระทำของผู้ก่อเหตุค่ะ
ผ่านมาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยเลย
อันนี้เรายืนยันได้
ใช่ค่ะ ไม่เคย เพราะน้องไม่เคยออกจากบ้าน เพิ่งออกคืนนั้น
ไม่
ถ้าถ้าสมมติว่าน้องที่เสียไปมาทำเธอบ้างเธอจะรู้สึกยังไง
อืม
จริง ๆ บอกเลยแค่นี้ไม่ให้อภัย
อืม ไม่ให้อภัยเลย
ไม่ให้อภัยเลย คิดถึง ไม่น่าไปเร็วเลย จริง ๆ คิดถึงมาก
คืออย่างนี้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยผู้ก่อเหตุให้การวกวนแต่ยอมรับว่าเป็นคนลงมือทำ จากการตรวจสอบบันทึกส่วนตัวมีความชื่นชอบหนังแนวฆาตกรรม แล้วก็มีประวัติการชกต่อยด้วย แล้วในที่เกิดเหตุมีการตั้งกล้องมือถือบันทึกคลิปขณะลงมือด้วยนะคะ ตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน แล้วก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็ผลสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพด้วย
ครับ
คือพ่อกับพี่ชายของผู้เกิดเหตุเนี่ยของผู้ก่อเหตุบอกว่าผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมติดเกมออนไลน์ที่โหดร้าย
อืม
อ่าอันนี้พ่อกับพี่ชายเขาก็เลยคาดว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย คือผู้ก่อเหตุเนี่ยคือจบแค่ป ห้า เองนะคะเรียนซ้ำชั้นแล้วก็เรียนกับเด็กรุ่นน้อง
ครับ
จนถูกเพื่อนๆรุ่นน้องเนี่ยบูลลี่ที่โรงเรียนประจำเลย ผู้ก่อเหตุเป็นลูกคนเล็กแล้วก็มีพี่หนึ่งคน แน่นอนนะคะว่าทางด้านของแม่ของน้องที่เสียชีวิตเด็กอายุ สิบสอง เนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ขออโหสิกรรมให้ แต่ว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ก่อเหตุมาเข้าขอขมาศพของลูกนะคะ เอาตอนนี้ค่ะตำรวจนำตัว น้องอายุ สิบห้า ไปส่งที่ศาลเยาวชนจังหวัดเพชรบุรี คัดค้านการประกันตัว เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ครับ
แล้วก็พกพาอาวุธก็คือมีดกับค้อนไปในทางสาธารณะ อันนี้ก็ต้องมีทีมสหวิชาชีพเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
อืม โหดมากเลยอะ
อืม
เนี่ยครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ้าวแล้วก็ทีมข่าวใช่ก็
ครับ
เออ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหนึ่งในสองผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
อย่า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 ทำเพื่อนทำเพื่อน อันนี้ผมก็ตะโกนว่าพี่หยุดหยุดแต่เขายังไม่หยุดเขาเขายังซ้ำต่อ แล้วพอคิงล้มเขาฟาดอีกสองทีครับเขาขึ้นคร่อมเขาฟาดอีกสองทีแล้วผมก็เลยวิ่งลงมา
อืม
กับลีโอครับ
อืม แล้วตอนที่เขาให้มีดเราแทงอะทำไมเราถึงไม่แทงอ่ะ
อืมไม่กล้าทำครับ เพราะเป็นเพื่อนผมครับ
อืม เขาขู่เราไหมให้ให้เอามีดถือ
ขู่ครับแต่พวกผมไม่ทำกัน
เขาเขาบอกว่าไงก่อนที่เขาจะส่งมีดให้เรา
เขาบอกว่าถ้าผมไม่ทำเขาจะฆ่าผม ก็กลัวตกใจครับ แล้วก็เลยวิ่งไปบอกป้าครับ
อืม
ครับอ่ะเดี๋ยวต้องรอสหวิชาชีพสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ครับเนี่ยครับ
ใช่ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ